สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ครับ 8 มีนาคม วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องเสียงอุบลแบงค์ซาวด์นะครับ ที่บ้านนาเมืองครับ โอ้ สังกะสีเฮือนครับ ครับ โอ้ คนหลายครับ รถหลายดี ตอนนี้ผมอยู่ในโรงเรียนบ้านนาเมืองครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ คนหลายนะครับ ตรงนี้ก็มีช้างครับ ช้างสามเศียรครับ อยู่บ้านนาเมืองครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สำหรับผลงานเพลงค่ะ พิเศษค่ะ ขอพิเศษเจ๊เพชรก็แล้วกันนะคะ น้องเต้ารุ่นน้องสำหรับสามชา ไปต่อในช่วงนี้กับอาจารย์คิวก็แล้วกันค่ะ อ๋อ เพลงเมื่อกี้ไม่ทันใช่ไหมคะพี่ เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้า โอเค เอารอบนี้เลยค่ะ โอ้โห ร้องได้เราช่วยกันนะคะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน ขอบคุณหลายครับ
บอกลาบอกไป หัวใจมาเฝ้ารุ่นน้อง ได้เพียงจับจองมอง หมายปองออกไปในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป พอได้จากคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแฮง อยากควงแขนยา สิพอมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นรอ ใจน้องฮักเกินคิดแน่ อยากบอกออกไป เผยใจว่าฮักน้องแท้ กะติดที่ตรงตำแหน่ง โอ้คอเว้าบ่ออกเลย ยานเด้ ยานเด้ว่าเอ้ยเท่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา วอยากเจอเขาเบาเปรียบเลย ขึ้นข้างหน้านม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ย ยานน้องนั่นมองแล้วเย้ย ว่าเธอบ่อยู่สมเท่าขอบคุณพวงมาลัยด้วยนะคะกะใจมันหา สิหาเหตุจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้าขอบคุณค่ะ กะสาธุแม่ กันแม่นละสายแน่นแต่เงาให้สมเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวสำนอยละแม่ มาโชว์น้ำกันเนี่ยนะ มา พิเศษเจ๊เพชรคนสวยกันแล้วกันนะคะ
โอ้สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
อยากเด้
โอ้ดีใจหลายครับดีใจหลายเฮียครับ
รักดีเคย ได้บอก มาบอกให้ว่าหักน้องอยากเจอเขาเบาเปรียบเลย
ครับเครื่องเสียงครับ
ถึงข้างหน้าน้อง บ่ส่งกระดอกเอ้ยเอ้ย จากน้องเดินมองแล้วเยอะ ว่าเธอบ่อยู่สมเท่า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 
สุดยอดครับ แม่งสาวครับ แม่นบ่ครับเฮียครับดีครับ
ใจมันหัก สิหา
ผมเริ่มแสงไฟมาเลยอาจารย์
เฮ็ดจังใดได้
ครับ
ถึงน้องสิมองจังใดขอบคุณค่ะแต่ใจเอื้อยคิดบ่
โดนแล้วครับไล่โดนเลย
อาสาธุแม่
ครับ
กันแม่นละสายแน่นแต่เก่าให้สอบเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวสำน้อย ละแม่
คนหลายครับโอ้ ครับ นะครับเจ้าของอุบลแบงค์ซาวครับสุดยอดเลยครับผม ไม่กำลังใจแบงค์ซาวครับโอ้ครับวัดโรงเรียนกัน เอ้า สวัสดีครับอาจารย์ เอ้าไม่งานผมมือนี่ ผมไม่งานผมมือนี่
สวัสดีสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ โอ้
ช่วงนี้นะคะไปต่อกับวีระพงษ์ม่านแก้วค่ะ
ให้หลุมเลยครับ ให้หลุมเลยอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
อาจารย์ให้หลุมนะครับ
โอเคครับ
พ่อคอยไปขึ้นรถไฟเนี่ยแล้ววะ
ไกลหน่อยเพราะมีสถานีรถไฟมิตรบังวาลินซ้ำดา
แหมของเวลาครับ ครับอาจารย์
ส่งมอบความสุขแฟนครับสักหนึ่งผลงานเพลงฮิตเพลงดังในช่วงนี้สักหนึ่งผลงานเพลงช้าๆครับ
ไม่ ว่างงานครับ นี่อาจารย์บินน้อยครับ ฝากจ้องไม่ได้อาจารย์เนอะ ครับเรื่องวงการไลฟ์สดครับ
ให้เจ้าลอย เพียงก ลงสอง กับเขาอยู่ทางสวร
ครับอีกเลยใจ
รค์ มาวันที่เจ้ายาม
เอา ไม่ตีกลองอาจารย์
ได้เฮาได้ฝัน
ไม่ตีกลองครับครับ
กับดี
อาจารย์คิวครับอาจารย์คิวครับ
ใจ
แม่ครับ
ลา
โอ้ อาจารย์คิวตีกลองครับ โอ้สาวดังดีครับนี่ครับ
ขอบคุณครับเฮียครับ
ครับโอ้สุดยอดครับ
เพิ่นมาเป็นผู้สาวแต่เพิ่นเป็นเปียเก่าครับ
แล้วแท้ๆแต่สิ้นดูแล สติโบแม่นอาย แม่นว่าเปลี่ยนเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตายสิยังเป็นเจ้าเท่านั้นช่วยกัน ให้เจ้าลอยองลอง ยังการลงสอง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์ มาวัดถึกเจ้ายาง ได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจลา
ฝากน้องชายด้วยนะครับ
ลองได้ช่วยกันครับ เพิ่นบ่แม่นผู้สาว ของเฮา
โอ้ยอะไรเว้ย
คือเอา
โอ้ยมาไปดีกว่า
ใจ แม่เสียงเขา คือเก่า ก็ต้องคอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเป็นใจยามเกิดฮอดเขา ฟ้าสิบ่ได้เป็น คู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ สุขเฮาใส่ปลายปัน เอาใจซอยยามสุอาน ให้โชคให้มาได้รางวัลใหญ่เด้อสาวเพื่อคนที่อายหา เจ้าอยู่มั่งใด กันดีใจน้ำคือเก่า บ่เขียดบ่คงให้เจ้า ที่ทิ้งหาเขาให้เจ้า นั้นไป ทีมพลมา
เพิ่นบ่แม่นผู้สา
เอ้า มือมีอีสานละเพื่อนตัวนี้ โอ้เห็นเด้อ
ยังไงเนี่ย เมียไปปัวยังไง
ฮะ
ยังไงเนี่ย
เอ้ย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  มือมีอีสานละเพื่อนมีมือเปิดมาเลยเด้อ มือเปิดมาเลยนี่ ไอ้มันจะเป็นนะเนี่ย
เศร้าแล้วครับ
จะเป็นแน่
เศร้าแล้ว
อ๋อ
เอาโซโล่ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากด้านหน้าเวทีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เอาลองได้ช่วยกันครับ เอิ้นบ่แม่น
ยังอยู่นี่ สอน
ไม่ยังก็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 
หาแม่มาสู่ไปยังครับ ตำรวจตำรวจ ตำรวจจับมันเลยนี่ จับมันเลยครับนี่
ก็ต้อง
มันเศร้ามา2 เดือนแล้ว
ครับ
เศร้ามา2 เดือนแล้วสองแล้วเศร้ามาสองแล้ว
สองยัง2 เดือนบ่
บ่ครับ
สองยัง
สองมือ
ว้าย โอ้ยเจ้าของเก่านะ เอ็นบ่จันอีก
สมอง แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องแน่ใจย้ำคืน
สุดยอดครับ
เขา
อุบลแบงค์ซาวด์ครับผม
แม้น้ำตาสิไหล
โอ้คนหลายครับคนหลาย
ก็ต้องบอกใจ
โอ้สาวกันหลาย
ว่าเพิ่น บ่แม่นผู้สาวเขาแล้ว สู้ๆให้น้องในครับน้องอาร์มเจ้าป่านะครับ ขอบพระคุณครับ
มายังเนี่ย ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ มือกลอง อุบาอยู่
อีหยังอยู่นี่ นั่งกูมาอย่าง
มือกลองกี่น้อย
แห้งอยู่เลยเนาะนี่เนาะ
แอดเอกไปใส่ อันนี้ฝากมือกลองให้น้อง
ไอ้ผู้สาวมึง
เยือน
ครับไปเบิ่ง
ไม่ถึง
ไปเบิ่งผู้สาวมือมีอีสานละเพิ่นครับ
ว้าทำให้กองสีรอปานี่เด้อ โอ้ย
กระซาเขาบอกกินหมา
เพิ่นได้ผู้สาวต้องมีตัว
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ เอ็นดูน้องนะครับ อันนี้น้อง ไหนในผลคุณแก้วครับ
ครับผม
อ่านเพลงของตนแก้วฝากพี่น้องใส่เชื่อซอยสนับสนุนแบงแย่งครับของซอย
ครับ เจ้าคิดจะได้ไปมักมัน
การให้ที่ดีคือการให้โอกาสครับแบงแย่งแบงปันพี่น้องฮักแท่งกันครับด้านหน้าเวทีบรรณาท่านชมไปเพิ่นบ่มักผู้สาวรวมฟิเจอริงกันสองอุ้มสองอุ้มครับ
เนี่ย โอ้ นี่ครับ มือสาวมืออีสานแล้วเพื่อนครับ
ให้ใครครับ ให้มือกลองเหรอครับเอก
โอ้
ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า
หลายครับ
ไปเลือกป๊าป๊าแล้วเลือกน้องเปาไปเอา
มือเมกบ่จานแบงค์เขามาเอาทีมครับจานแบงค์
ป้าดู อุ้ยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอจะไปตีของซะบ้างเนาะ ครับ
ตอนจา
เราพาไปเบิ่งฟังหนาครับ
ผมได้ครับ โอเคครับขอบคุณพี่สาวครับ
นเอกตีก็บุญพี่พลเอกตีเราบัง
อุ้ย
เดี๋ยวส่งมาต่อน้องชายครับทั้งสองท่านอีกสัก3-4ผลงานเพลงจะประกอบกันในช่วงหน้าเดี๋ยวต่อไปส่งมาต่อน้องในรายการน้องไอนะครับ
ครับขอบคุณไอ้ไส้ครับเอาตรงนี้ข้างล่างกระโตกีทอดผู้ยอดรวย ผลงานเพลงจากพี่ชางไกรสอนตนแก้วขออยากลำมาหลอกสู่พี่ดองฟังเด้อขอบพระคุณเงินรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับ
โอ้ สาหลาย
แล้วก็ขอบพระคุณ
คนหลายครับ
ผลงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามา เอาสิว่าพี่น้องไปโตนผู้เด้อวันนี้เด้อ ป้อนแง่ๆน้ำหนักครับผม
อาจารย์กูไปเอารางวัลน่ะ ผมไปว่าท่านครับไปว่าท่านครับ
เสียงลมพัดโต กำบานน้องทางผู้ยอดรวย ที่ป่าไหลมาย้อยๆคิดฮอดคนสวยผู้แก้มอามลาม บ่าวเข้มมาราบหาบ่ขาดใจยังจดจำ
เนี่ยครับ
ถ้าอายแน่เดียวคนงาม
เสียงเป็นแนวไหนเนี่ยครับ
วอนปู่องค์ดำลู
เสียงดีมึงเลยครับโอ้ยก็สุดยอดไปเลยครับ เสียงดีครับ
กจำบ่ล
เอามาเรื่องจริงนะ
ืม
เศร้าดีกว่าผมเห็นอีกเลย เอาเรื่องจริงของเขาบางเป็นของบางบิ๊กอีคิวเลยครับ
เอาไป
ขอบังเลยครับ ขอบังบิ๊กเลยครับ นี่ครับบิ๊กแบกซ่าครับ
ครับ
ดังดีครับตรงเมืองสิ้น
ว่าจังไหนพี่สาวสวย ได้ค่ะได้จ้าไหนเด้อ
เมื่อนี้ม่วนกวางครับ
ได้ครับผม
นี่เป็นดีซีครับ
ขอเพลงได้นะครับ
โอ้ยตาผมเห็นเลย
โอ้ยจับตะมือเด้อจะจับหำเด้อล่ะ
เสียงดีครับเสียงดี แม่นบ่เฮียแม่น เอาอีกครับ
คิดฮอดแดนผู้รวยโอ้สาวสวยสีเมืองไม่คนงาม
อันนี้ครีมพี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ได้ยินเสียงนกกาเบาร้องตาม
ครีมครับครีม มันอาจจะดีเลย
ดังมนต์คำว่ามีคนรอคอยอย่าใจน้อยมาเที่ยวคนตรงใจ
เสียงดีครับ คือโดยรวมเสียงดีเลยครับ แม่นบ่ครับ
บ้านอยู่ไกลอายก็เลยมาช้า
เอาเรื่องจริงครับ มันยางมานี่ครับ
โปรดเลยลืมคำมั่นว่าสัญญา ยังศรัทธาความรักให้ยืนยาวเอาดมเอาเอ้ยเอา ขอบคุณครับนกเขาขู่ก็นกเขาขู่ห้อยค้อนกันกูนกเขาขู่ห้อยค้อนกันกูของกูกูอาจจะขึ้นถอดกูบ่เคยเบาประกันบ้านทั้งบ้านคนละทิศตำบล สายตะวนต้นพ่อรอเลี้ยวเที่ยวสั่งเบิ้งมาหาเด้ออุดยะเป่าโซนให้อายมาแล้วอีนะ
งานในหลายเรื่องอาจารย์เด้อเดี๋ยวผมอนุญาต ไปหาอาจารย์ตานกันอาจารย์หนุ่มยอกันผมก็อาจารย์อะไรครับผม ครับผม
สาวอุบลคนละอำ
อาจารย์เด้อไปหาลุงยอกันครับอาจารย์ตานกันอยู่กันครับผมครับผม
รับจากเธอโอ้แม่สาวสีเมือง สาวเมืองเก็บเป็นใจเป็นเคย ให้บุญอยู่คู่กันนำพา รักครั้งนี้อย่ามีวันโรยรา
โอ้แม่ค้าหานค้าหลายครับ
เป็นเคยคำโอรวย
มาครับเฮียหมูนะบ่ได้จอด
สวยอวยทั้งทางข้างหน้า แก้มกะลาผู้สาวเมืองบัวบานอายขอขอชั่วทางข้ามาสาให้นางแต่งงานรักเรานิรันดรเอาจากมาเมื่อเมื่อ ลมอีตอนสายลม
ครับฝากไว้ด้วยครับเจอคลิปใหม่ครับผม คลิปนี้ไว้สนุกนะครับผมสวัสดีครับผม